สรุปข้อมูลการตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ หรือการตอบรับการแลกหุ้น บมจ.เงินติดล้อ เป็น Tidlor Holdings กระบวนการแลกหุ้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยผู้ถือหุ้นต้องดำเนินการด้วยตนเอง รายละเอียดการแลกหุ้น ผู้ถือหุ้นบมจ.เงินติดล้อจะได้สิทธิ์แลกหุ้นในอัตราส่วน หนึ่ง หุ้นสามัญของบมจ.เงินติดล้อ ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญของ Tidlor Holdings การแลกหุ้นนี้ไม่ได้เป็นการแลกหุ้นแบบอัตโนมัติ ผู้ถือหุ้นต้องทำการตอบรับการแลกหุ้นด้วยตนเองเท่านั้น การแลกหุ้นครั้งนี้มีตัวแทนในการรับซื้อหลักทรัพย์ หรือ Tender Agent สอง บริษัท ดังนี้ หนึ่ง บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน และ สอง บริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัด โดยทำหน้าที่เป็นตัวแทนรับซื้อหลักทรัพย์จากผู้ถือหุ้น บมจ.เงินติดล้อ และโอนหุ้น บมจ.เงินติดล้อ ไปยัง Tidlor Holdings ตามเงื่อนไขที่กำหนด การตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ หรือการตอบรับการแลกหุ้น ขั้นตอนและการตอบรับการแลกหุ้นจะแตกต่างกันไปตามรูปแบบการถือหุ้น ดังนี้ กรณีผู้ถือหุ้นรูปแบบมีหุ้นในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ สามารถทำการตอบรับการแลกหุ้นได้ สอง วิธี ดังนี้ วิธีที่ หนึ่ง ติดต่อบริษัทหลักทรัพย์ที่ท่านมีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ หรือติดต่อ Tender Agent เพื่อแจ้งความประสงค์ในการแลกหุ้น และทำตามขั้นตอนการตอบรับการแลกหุ้นต่อไป วิธีที่ สอง ตอบรับการแลกหุ้นผ่านระบบออนไลน์ e-tender ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ผ่านเว็บไซต์ wealth management dot k k p f g dot com กรณีผู้ถือหุ้นรูปแบบมีใบหุ้น สามารถติดต่อ Tender Agent เพื่อแจ้งความประสงค์ในการแลกหุ้น และทำตามขั้นตอนการตอบรับการแลกหุ้นต่อไป โดยขอความร่วมมือในการยื่นแบบตอบรับภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีผู้ถือหุ้นรูปแบบฝากหุ้นไว้กับศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ บัญชี หกร้อย สามารถติดต่อ Tender Agent เพื่อแจ้งความประสงค์ในการแลกหุ้น และทำตามขั้นตอนการตอบรับการแลกหุ้นต่อไป โดยขอความร่วมมือในการยื่นแบบตอบรับภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีผู้ถือหุ้น รูปแบบ เอ็น วี ดี อาร์ สามารถติดต่อ Tender Agent เพื่อแจ้งความประสงค์ในการแลกหุ้น และทำตามขั้นตอนการตอบรับการแลกหุ้นต่อไป โดยขอความร่วมมือในการยื่นแบบตอบรับภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหก สิบแปด ย้ำอีกครั้ง ผู้ถือหุ้นสามารถแลกหุ้นได้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เฉพาะวันทำการ โดยผู้ถือหุ้นต้องทำการตอบรับการแลกหุ้นด้วยตนเองเท่านั้น นี่คือก้าวสำคัญของติดล้อ สู่ Tidlor Holdings มาร่วมเติบโตไปด้วยกัน ผู้ถือหุ้นสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มการตอบรับคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ติดล้ออินเวสเตอร์ ดอท คอม สแลช ติดล้อโฮลดิ้งส์